สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ายายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ พามาเมืองฟาร์มองุ่นบัดนี้พี่น้อง อืม พี่น้องเห็นบ่ ดกบักไงพี่น้องเอ้ยปีนี้ มึง อันนี้องุ่นสีม่วงเด้อค่ะเด้อ แต่ผลว่าท่านในม่วงค่ะเพิ่นเป็นเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะ สะออนบ่พี่น้องจ๋าปีนี้สมาดกคักแท้ ดกคักดกแน่เด้อพี่น้องเด้อปีเนี่ย มึงแน่ แต่ละพวงแต่ละพวง ไงพี่น้องสะออนคักบ่ บ่ท่านไหนใหญ่พี่น้องถ้ามันดำยายจอยสิพามาเมืองอีกเทื่อนึง นี่ ดกคักเนาะ เอ้ยมึงแน่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่สะออนคักสะออนแน่ ปีนี้ผลผลิตผู้ใดก็ถือว่ามันคักเด้อพี่น้องจ้า อากาศก็สีมืดๆครึมๆ อันนี้มันแห้งตัวเนี่ย มันแดดหลายเนาะค่ะเนาะโอ้โอ้ อัน เครือมันเครือมันอันเหี่ยว มึงในพี่น้องมึงเงานี่บัดนี้ เคลียเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่มึงเนี่ย ปาดที่เธอที่เธอพี่โทพี่ถังมึงเจ้ามึงเจ้ามึงเอาโลด อืม อันนี้เพิ่นเพิ่นตัดแล้วเนาะตัดแต่งกิ่งแล้วมันได้เห็นหน่วยดีเห็นหน่วยงามพี่น้อง อืมเนี่ย เพิ่นตัดแต่งกิ่งออกเนาะค่ะเนาะ ปาดที่โทมึงเนี่ย มีแต่งแต่ดกดก เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไอ้จอยพาไปมึงไกลๆ ดูใกล้ๆ อืม นี่พี่น้อง อืม สะอ่อนคักเนาะ อืม องุ่นสีม่วงเด้อพี่น้องอันนี้ รสชาติหวานไม่มีเมล็ดเด้อค่ะเด้อ ปลูกไว้ทำไวน์พี่น้องอืม นี่ โอ้ยตัดแต่งกิ่งได้ออกเห็นแต่หน่วยเลยบัดนี้ นี่ ของเพื่อนบ้านข่อยบ่ได้มาตัดพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าสองเฒ่า นี่ยายจอยเดี๋ยวป้าไปเมืองเมืองเนี่ย เออบ่ได้ตัดแต่งกิ่งอันนี้เพิ่นตัดแต่งกิ่งเนาะนี่ ตัดแต่งกิ่งออกแล้วมันละงามบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เอ้ยงามคักงามแน่ มีแต่งามเป็นแถวยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ ดกลาดฟาดเด้อ สมันดกคักดกแน่อยากให้พี่น้องเฮาไม่เห็นเนาะ ตั้งแต่บ้านเฮาปลูกหน่อยๆก็สะออนคักอันนี้เพิ่นปลูกเป็นฟาร์มพี่น้องเอ้ยเป็นยี่สิบสามสิบไร่เนาะ เออ บ้านเฮาเห็นจังซี่ติโอ้ย ของปอเลี้ยงอีหยังแน่บุ อันนี้มันตกตกแต่ง ตัดแต่งกิ่งใดได้เห็นแต่หนูหน่วยมันเลยงามพี่น้อง นี่ ดกลาดฟาดเลย เอ้ยสวรรค์คักสวรรค์เนี่ย มึงแต่ละพวงแต่ละพวง แต่ละพวงแต่ละนั่นมึงเนี่ย งามคักงามเนี่ยเอ้ยสวรรค์ กับมันดำยายจอยจะพามาเมืองอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันเมืองทางในพุ่นบัดนี้ มึงแน่พี่น้องเป็นพวงอยู่พุ่นไหมมึงเกี่ยวเห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> ทางในกระดกคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยบ่หลอดเข้าไปดอกยายจอยทายอยู่ข้างนอกพุ่น ทางในนี่กระดกสุด สุดสุดดกเลยพุ่น เห็นบ่ <laughs> พุ่นอันมูทางในอีกโอ้ยมึงแน่มึงแน่ มึงเจ้ามึงเอาลวดพี่น้องเอ้ยปีนี้บักองุ่น ดกสุดยอดเลย เอ้ย อุ้ย ดกคักดกแน่มึงแน่ ย้อยโตโซย้อยเตเสะอยู่มูเจ้าสะอื่นสวรรค์น้ำข่อยบ่ เศรษฐีบ้านเพิ่นนี่นี่พี่น้อง อืม แต่มันเฮากับระดับมหาเศรษฐีพุ่นนะเนาะ บ้านนี้คนธรรมดาพี่น้อง เจ้าให้เกษตรกรธรรมดา มึงมองนี่บ่นี่เป็นจึมเป็นจึมนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เอ้ย มาคักมาแหน่ค่ะแต้มเนี่ย สะอ่อน มึงเนี่ยเป็นปุ่มเป็นพวงเนี่ย ดกคักปีนี้ถือใจ เกษตรกรปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันแห้งเนาะค่ะเนาะ มันแห้งเพิ่นบ่ได้ผลผลิต ปีนี้ ปีนี้ก็แห้งอยู่ดิ เพิ่นว่าฝนบ่ลงดิแต่ว่ามันทางดกเนาะอันที่แรกมันฝนตกดีนะ มันดอกมันดกบัดนี้ นั่นไง ไอ้สอนเจ้านี่ เจ้านี่แต่สอนคักสอนเนี่ยพี่น้อง นั่นไงแต่ละพวงแต่ละพวงของเพิ่น เอ้เป็นเงาเป็นงวนอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ย่ามมันสุกนี่เนาะ ยายจอยมากินของเพื่อนบ้านยายจอย <laughs> เอาว่าแพงเนาะค่ะเนาะ เอาบอกเก็บกินเลยแล้วอ่ะ ยายจอยก็มาเก็บกินตายว่ามึงมันเอามึงทางในเนียนอีกมัน อ่า อ่า มึงเห็นบ่พี่น้องเอ้ย มันกลุ่มเป็นข่วงอยู่แต่ว่าข่อยว่าเขาไปดอกข่อยขี้ข้านรอด อ่ะ เห็นบ่ เพิ่น เป็นงุมเป็นโงนอยู่ ว่ามันห้างมิม <laughs> <laughs> อุ่นทางในก็คักป้าดเจ้านี่บักองุ่นดำดกคักปีนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย องุ่นดำเด้อพี่น้องเด้อ อืม สะอื่นสะอ่อนน้ำเพิ่นคัก บางคักวันนี้ หลายบ่มึงเจ้าว่าหลายบ่ เนี่ย หลายคัก เมืองของเพื่อนบ้านยายจ้อยบ่พี่น้องมีตั้งแต่ใบ <laughs> มีตั้งแต่ใบแต่ว่าดกคือกันนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเราบ่ได้มาตัดแต่งกิ่งออกซื่อ เออ เพราะว่าเราอั่นเฒ่าสองเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าสองเฒ่าก็จะทำให้เราสิอัน มึงเนี่ย ของเราก็ดกคือกัน เพียงแต่ว่าเราบ่ได้มาตัดใบมันออกซื่อ เออ เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าสิบแปดสิเก้าสิบแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดน่ะ เออมึงเนี่ย โอ้ยแต่ได้ตนเล่าให้พี่น้องเอ้ยมันมีแต่ใบ <laughs> หน่วยก็มีเด้อพี่น้องเด้อมันว่ามีแต่ใบเด้อหน่วยมันก็หลาย เพียงแต่ว่าเราบ่มีเวลามาตัดซื่อๆนี่ อืมแต่ได้ตนเล่าคือหยังนี่เด้ เออมึงเนี่ย เอ้ยของเราก็ดกคือกันนี่พี่น้อง ดกคือกัน เพียงแต่ เราบ่มีเวลาเรามีเวลาอยู่แต่เราเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าได้เท่าใดก็เอาจั่งซี้นะ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดเนาะลูกเต้าเพิ่นก็ทำงานราชการเบิดเนาะ ทำงานอยู่เมืองอื่นบ้านอื่นนะ อันอยู่เฒ่าสองเฒ่าหนึ่งเนาะ เออ มึงแหน่หน่อยย้ำยางอยู่ พี่น้อง เสียแต่ว่าเราบ่ได้มาตัดใบคันเราตัดใบออกนี่ติโอ้ยก็เห็นแต่หน่วยมันคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้มาตัดแต่งกิ่งใบออกเนาะ เออ ตัดได้โตนเล่าค่ะได้โตนพ่อใหญ่หลุดเวียกข่อย ไง องุ่นดกดกพี่น้อง เรามาขีดตะหัวมูนให้มึงเนี่ย เออ วันนี้เราก็บ่ได้มาตัดใบออกกันตัดใบออกคือเพิ่นติ ห่วย ก็บ่แพ้ผู้อื่นคือกันล่ะเว้ยเนาะมึงเนี่ย เออ หน่อยย้ำยางอยู่เห็นบ่ เออ อืม มึงแต่ละพ่วงแต่ละพ่วง เจ้ามึงหลด คักแน่ แต่พ่วงใหญ่ๆพี่น้อง เสียอย่างเดียวคือเราบ่ได้ตัดใบออกซื่อๆ เออมองนี่พี่น้องเอ้ยเป็นหลิมเป็นหลิมเนาะ มึงเจ้ามึงคักบ่เดี๋ยวให้มึงมึงแน่ อืม อืม มึงแน่ งามคักบ่มึงจะว่า เสียตาบีสบาย <laughs> ย้อนเล่าบ่ได้มาตัดเล่าผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่ายังไงก็สิมาได้ตัดสนะสนายเนาะค่ะเนาะคนเฒ่าเนาะ นี่เราปล่อยธรรมชาติ เออ นี่ ก็เราได้ตัดใบออกห้วย งามคือกันเลยเว้ย เห็นบ่มึงจะว่า อืม อืม มันบ่ได้ตัดใบมันออกซื้อตัวมึงนี่ น้องเอ้ยพวงย่อยย้ำยาง แต่ละพวง แต่มันมีแต่ใบเห็นแต่ใบซื้อเนาะมึงคักๆเห็นหน่วยมัน แต่เล็ตนพ่อใหญ่หอยให้ <laughs> เนี่ยเอาตำรวจมาเรียนเนาะมันบ่ได้ตัดใบมัน เอ้ยข้างในพี่น้องเอ้ยตอนเสียดายตอนเล็ตนเล่าค่ะ ผู้เฒ่า นี่ นี่พี่น้องเอ้ยดก ดกยำย่างเลยค่ะดกยำย่างเลย ดกคักดกเนี่ย ดกทั้งหน่วยดกทั้งใบ <laughs> ทั้งใบนี่หมายถึงว่า อันบ่ได้ตัดใบออกนะคะเนาะนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเป็นพัวเป็นพวงอยู่เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ นี่ เป็นเงาเป็นเงาของเราคือกัน ถ้าไตตัดใบออกก็สวยเหมือนกันเหมือนของคนอื่นคือกันเนาะค่ะเนาะ เออบ่แพ้เด้อบ่แพ้คนคือกันละเว้ย คันตัดใบออก ก็งามคือกันล่ะ เราตำรวจมาแลนนั่นพ่นฮอร์โมนซื่อเนาะค่ะเนาะ แล้ว <laughs> ผู้เฒ่า แล้วเฒ่าค่ะก็ดีพี่น้องเฒ่า นี่ เฒ่าสิเก้าสิบแล้วไหมไหม มันเก้าสิบแล้วติแต่เมียเราก็แปดสิบเจ็ดแล้วไหม เออนี่ อืม เนาะ ยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ป้ามาเมืองบักองุ่นพี่น้อง ฟาร์มองุ่นนะคะเนาะของเพื่อนบ้านนี่ล่ะ ป้ามาเมือง ฝากไว้อีกก็เก็บเด้อพี่น้องเด้อซอยเป็นกำลังใจให้ยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ในเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาให้กำลังใจซอยกดไลค์กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งดำให้ยายจอย จะได้มึงคลิปใหม่ๆของยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ นี่มันไงพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ